อยากให้คุณพิมให้ความคิดเห็นเรื่องระเบียบราชทัณฑ์ใหม่ค่ะว่าเห็นมีหลายฝ่ายวิจารณ์ว่ามันจะเป็นการเอื้อให้คุณทักษิณสามารถส่งตัวออกมาคุมขังนอกเรือนจำได้ทางเราคิดเห็นยังไง
ครับ ในภาพกว้างนี่ต้องลงในรายละเอียดนะครับก็เข้าใจว่ากระบวนการความคิดแบบนี้มีมาตั้งแต่ปี 63 นะครับเท่าที่ฟังจากประธานกรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง ก็เป็นการมีความคิดในเรื่องนี้ล่วงหน้านะครับก็คงจะไม่มีใครรู้ว่าคุณทักษิณจะกลับมาเมื่อไหร่อันนี้ก็คงต้องให้ความยุติธรรมกันว่าเป็นการคิดมาล่วงหน้าถ้าสิ่งที่ประธานกรรมาธิการบอกในสภาเป็นเรื่องจริงนะครับซึ่งผมยังไม่ได้เช็คตรงนี้ว่าเริ่มต้นตั้งแต่ปี 63 หรือเปล่านะครับแต่ว่าสิ่งที่ข้อกังวลก็มีอยู่เพราะเข้าใจว่า4ข้อที่อนุญาตให้ออกจากราชทัณฑ์ได้เนี่ยมันรวมศูนย์อยู่ที่คณะกรรมการนะครับและนักโทษเองหรือผู้ถูกต้องขังเองเนี่ยไม่สามารถที่จะร้องขอได้แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4เนี่ยก็คือจะต้องมาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่อนุญาตเช่นบ้านเช่นโรงงานเช่นสถานที่ราชการก็กังวลว่า จะเป็นการเอื้อให้กับคนที่มีฐานะระดับหนึ่งสามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการแบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข้อกังวลอยู่ว่ารวมศูนย์และอาจจะมีความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงนโยบายอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กังวลนะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปก็คงจะมี3ข้อสังเกตตามที่ได้ตามข่าวอยู่ว่าอันที่1ก็คือมีระเบียบนี้คิดครั้งแรกตั้งแต่ปี 63 ตามที่สภาได้บรีฟผมมา 60 นะครับ 60 แล้วอันที่2ก็คือเรื่องของบอกว่าไม่สามารถร้องขอได้ด้วยครอบครัวหรือด้วยตัวเองเป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เท่านั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นกังวลว่าจะมีการใช้อำนาจที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่าอันสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำที่จะต้องมีระบบมีสถานที่อะไรเอื้ออำนวยก็จะทำให้คนที่ออกมาได้นั้นจะเป็นคนที่ต้องมีฐานะในระดับหนึ่งก็กังวลว่าจะไม่มีความเท่าเทียมกันในตรงนี้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วครับ
เรามองว่าเรา ส่วนตัวเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องอภิสิทธิ์ เลยไปเลยหรือเปล่า
เรื่องนี้ยังไม่ได้ใช้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็คือแค่เอาข้อเท็จจริงเท่าที่ได้ฟังมาในการพูดนะครับก็คงยังไม่ได้ด่วนสรุปว่าจะเป็นเรื่องอะไรมาแต่ว่ามีข้อกังวลไหมก็มีข้อกังวล3ข้ออย่างที่ได้เล่าไปนะครับโอเคครับ
พิธายังเชื่อคุณทักษิณชั้น14เหรอครับ
<laughs> ยังไม่ได้ตามเลยครับไม่ได้ตามครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับ